เนี่ย <coughs> เทสเทสเทส100 โลไป เดี๋ยว มันการันตี100ปะ จำไม่ได้ละมึนไปหมด มาถึงก็อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเรา5ดาวเราต้องหาตัวอะไรอ่ะ5ดาว ดีเทลเสียงอะไรวะ โน โนเวล วงล้วน ไปมา ตัวแรกเลยว่ะและตัวนั้นคือ
クーナ・デル・ネネ号へようこそ、ドクター。俺はここの船長だ。
What the fuck
君が。
อะไรวะ ไม่ใช่ limited ด้วยเหรอเนี่ย อะไรครับเนี่ย เริ่มมาก็ รางไม่ดีแล้ว อุ้ม อุ้ม ไอตัวแรกอีกแล้วว่ะ
今回はマイレンダー基金やライン生命を代表しての訪問じゃないの。
ว่าจะกดสะสม การันตี5โลออก แวมการันตีที่สะสมไว้แตก สะสมแตก เออ มันต้องดีใจหรือเสียใจอ่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวพอมันมาบ่อยๆอย่างนี้แล้วนั้น
医師見習いのハイビスカスです。
ประวัติศาสตร์ ได้สอนเราไว้ว่า
みんなからはバニラと申します。
เฮ้ยชิบหายเอ้ย
訓練生と。薬草師のミルだと言います。医療オペレーターのススーラです。
ลุงเยอะไม่ได้แปลว่าดวงดีเสมอไป
ドクターは各方面に精通し。行動予備隊 A6 の
ถ้าจำอาจารย์ลีกันได้ที่จริงไลฟ์ที่แล้วก็อาจารย์ยูอีกตัวหนึ่ง
オカルです。
今日からお世話になります。
อ้าว
コードネーム、Entelechia。ご無沙汰ね。
รอดแล้วดิเท่านั้นอ่ะ
どうも。
เอาออกสองตัวเลย จบปิดตู้ <laughs> ปิดตู้แล้ว กิโลนะอ้าว เมื่อกี้กิโลนะ50ปะ น่าจะ50นะ ไม่เอาด่านพาราดอกมาให้ทำคอนเทนต์อีกแล้ว ไม่ใช่ดิ อ๋อ ลืมปลด อ๋อโอเค Max Potential เฉย ทั้งนั้นก็หมดแล้วดิ มีอะไรต้องไอ้นี่อีกป่าวะ แล้วนี่ไอ้นี่อะไรเนี่ยอยู่ๆมันก็ให้กลับมาเล่น IS เก่าคืออะไร ทำไมต้องกลับไปเล่น IS เก่าด้วยวะ ช่วงนี้ปั้นม้าไว้ลง CM ปั้นแต่ม้าอ๋อ ม้าเกมนู้นใช่ไหม อูอะไรนะ ชื่อแม่งก็จำยากเลยกัน อูมูอูอูมาอะไรนะ
グムっていうの。君がドクターだね。
บดดุกเลยแบบเดียว ให้โชคดีบ้างเถอะ รอบที่แล้วอะไรก็ไม่รู้
どうも。行動よ。
เกมม้าผมเล่นแล้วผมไม่อินผมงงแล้วก็เลยไม่ได้เล่น
行動。
ทิ้งไปแล้ว ในหมู่เพื่อนก็ไม่มีใครเล่นสักคนก็สงสัยเพราะเป็นพวกประเภทเดียวกันมั้ง ดู มีอะไรต้องทำอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้ว โหมดใหม่สนุกกว่า URA แต่มันก็ โหมด URA ไว้ทำไว้สืบทอด แต่คือผมเข้าใจว่าตัวเขาเรียกแหละ แกนหลักของเกมมันก็คือการ manage มันเป็นเกม management อ่ะมันเป็นเกมการจัดการอ่ะ ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้น อะ ว่ายน้ำมันก็อยู่ใน URA หรือวะ หรือมันมีว่ายอย่างอื่นอีกอันนี้ผมไม่รู้แล้ว ผมไม่ได้ตาม ของเซิร์ฟฝั่งญี่ปุ่นเลยไม่ได้สนใจขนาดนั้น
ドクター、こっちにおいで。
แล้วก็พอมาลองเล่นก็
ちょっと見せてみて。
โอเคมั่นใจแล้วว่าเกมนี้ไม่ใช่สำหรับเรา
やっぱり、今年の強制錠の作率は、やはり人間より高いわね。
อะไรจะหมดวะ อันนี้ใช้ ตันแล้วเนี่ยอันนี้ใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ย กด เอาเพชรทองกดจนตันไปแล้วอะ ขี้เกียจเล่นอะ เนี่ยไอ้พวกตันๆเนี่ยมีแค่อันแรกอะที่เล่นมือไอ้อันที่เหลือนี่คือ ใช้เพชรหมดไปแล้วว่ะ โหมดไอ้ โหมดเนี้ยมันใช้เพชรแลกได้ป่าวะ RA เนี่ย ขี้เกียจเล่นอะ มันซื้อตรงไหน เอาเพชรแลกได้ไหม ผมมันเนี่ยมันอะไรเนี่ยมันต้องแบบ โอ้เหลือเยอะเลย อะไรวะเนี่ย ขี้เกียจเล่น มากๆ ช่วยเอา ปลดล็อกด้วยเพชรทองมาบอกมาให้ที เป็นอะไรเนี่ย เป็นเกมนี้คือมันพยายามดันโหมดนี้พอสมควรนะแต่ว่า แม่งไม่ใช่สำหรับทุกคน ขี้เกียจเล่น อ่ะโอเค เอาเป็นว่าไลน์นี้จบเร็ว ขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝันดีทุกคนบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับแล้วเจอกัน